นี่ไปเลยนะคะ นี่ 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 นี่นะคะ นาบข้าว เก่ง ถือว่าเก่งเลยแหละ เก่งมากๆ เราไม่รู้ว่าฝึกกันยังไงนะคะ แต่ที่นี่ก็คือเขาจะติดตามคุณนะคะ แล้วก็จะได้เรียนรู้แบบนี้แหละ นี่นะคะ ตามกันไปดูเลย นี่ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่เขาตามคุณมานาน เขาก็จะรู้วิธีการนาบข้าวแบบนี้ นี่ นี่ นี่นะคะ นี่ไว้ใจพี่แสนได้เลย นี่อยู่ป หกนะ จะขึ้นมหนึ่งแล้ว เนี่ย เก่ง ถือว่าเก่งเลยแหละ เออ นี่นะคะ นี่ ไป นี่ดูดูคุณไว้เยอะอะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมานาบข้าวเอง นี่หนู อันนี้อันนึง ดัน นี่ โอเค อีกทีนึง นี่ เป็นไง แสนโอเค นี่ นี่นะคะ